ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับนะจ๊ะ แล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะกะเดให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกัน แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเรา ทั้งเนื้อทั้งตัว ตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้า ให้ผ่อนคลาย ศีรษะ คอ แขน ถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลาย ลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้านะ ให้ผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจว่างๆ ให้ติดเป็นนิสัยอย่างนี้เลยนะ ให้ปลดปล่อยวางทำใจว่างๆ แล้วก็รวมใจของเรามาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนะ่ะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ หรือโดยประมาณก็อยู่ที่กลางท้อง แถวๆนั้น แต่ประมาณวันเหนือสะดือ2 นิ้วมือขนาดนี้ แม้ไม่ ตรงเป๊ะเลยก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ประมาณเอา นึกถึงบุญทุกบุญที่ เราทำผ่านมา ตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราได้สั่งสมบุญทุกบุญ ไม่ว่าบุญเล็ก บุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่ เช่นมีทานมีศีลมีภาวนาเป็นต้น ในหมวดของบุญญกริยาวัตถุ10ประการ หรือบารมี10ทัศ ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจาธิฐานเมตตาอุเบกขาบารมี ที่เราค่อยๆสั่งสมมา บางชาติมากบางชาติปานกลางบางชาติน้อยนะ นึกถึงแต่ความดีอย่างเดียวความบริสุทธิ์ อย่างเดียว กระทั่งปัจจุบันชาติ ที่เราจำได้ บ้างจำไม่ได้บ้าง มาถึงล่าสุดนี้นะ คือตอนเช้า เราได้สวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนา ทำใจให้ เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว และก็ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ กลั่นเครื่องไทยธรรมดอกไม้ธูปเทียนอาหารหวานข้าว ไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ในอายตนะนิพพาน นับประสงค์ไขพระองค์ไปถ้วน ด้วยอานุภาพของมหาปูชนียาจารย์ซึ่งท่านประกอบวิชาธรรมกาย เป็นบุญใหญ่ที่ จะได้บุญอย่างจะนับจะประมาณไม่ได้ เพราะยากต่อการที่จะทำอย่างนี้ เขาเรียกการทำอย่างนี้ว่าบูชาข้าวพระแบบการเข้าถึง พระธรรมกาย ซึ่งเป็นหลักสำคัญ ที่ทำให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่หมดกิเลสบริสุทธิ์ ล้วนๆด้วยธรรมกายนี่แหละ บุญนี้จึงเป็นบุญที่ ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่า ได้ถวายถูก พระธรรมกายของพระนิพพานทุกพระองค์ สุดรู้สุดญาณ ที่มหาปูชนียาจารย์นำไปถึง แต่ลงก็จะมีกระแสทานแห่งบุญที่จะมาจรดที่กลางกายของเรา ถ้าสององค์ก็ สองกระแสทานแห่งบุญ ของสองสายบุญนั้น ถ้า100 องค์ก็100 สายบุญ ถ้า1,000 องค์ก็1,000 สายบุญ หมื่นแสนล้านองค์ ก็หมื่นแสนล้านสายบุญ หลายหลายล้านองค์ก็หลายหลายล้าน สายบุญ ก็ทั้งนับไม่ถ้วน มารวมกันเป็นดวงบุญใสๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เฉพาะผู้มีธาตุธรรมพิเศษ ที่พระนิพพานที่ละเอียดละเอียดที่พยายามมารปนเป็นกันไปไม่ถึงนั่นแหละ ท่านสอดละเอียดให้ ธาตุธรรมพิเศษผู้มีบุญที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนี้ ได้ทำบุญใหญ่อย่างนี้ เพราะถ้าบุญน้อยๆไปสู้รบปรบมือกับพญามารไม่ได้ มันต้องสู้กันด้วยบุญญาฤทธิ์ บุญถึงจะสู้กับบาปได้ นั่นเรารวมบุญทั้งหมดเหล่านั้นนะจ๊ะ มาเป็นดวงบุญใสๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือตรงนี้แหละ ให้รู้ทุกคนค่อยๆนึก นุ่มๆนิ่งๆเบาๆสบาย ด้วยความปิติและภาคภูมิใจในการสั่งสมความดีของเรา บุญญาธาตุนี้นะ ที่มารวมกันเป็นดวงบุญใสๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นดวงบุญที่ใสเหมือนกับเพชรที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวันหรือยิ่งกว่านั้น แต่ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ คือเย็นเบาสบาย อยู่ในกลางกายของเรา ให้ใจเราเนี่ยตรึกระลึกนึกถึงดวงบุญนี้นะ ให้ต่อเนื่องกันไป อย่าให้ใจเผลอไปคิดเรื่องอื่น บุญนี่แหละ จะเซตโปรแกรมตั้งผังสำเร็จ ให้เราได้ออกแบบชีวิตของเรา ในอนาคต ในภพชาติต่อไป ให้มันสมบูรณ์กว่าชาตินี้ เป็นชีวิตที่เหมาะสมกับการสร้างบารมี ที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม คือสมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกายเป็นต้น จะได้เกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ก่อนมาเกิดเราจะไปพักกลางทางกันที่ดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ จะได้เกิดในครอบครัวธรรมกายหรือครอบครัวที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ที่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป บาปบุญคุณโทษอะไรต่างๆตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นตระกูลที่สูงส่ง เพราะเรามีความอ่อนน้อม ถ่อมตน เคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัยและบุคคลที่ควรบูชา เราจะได้เกิดในตระกูลที่สูงส่ง มีสิ่งแวดล้อมที่เกื้อหนุนต่อการสร้างบารมี เพราะเราได้ ชักชวนคนทำความดี ได้สงเคราะห์หมู่ญาติสงเคราะห์ครอบครัว ดูแลบิดามารดากันเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เกิดในตระกูลที่สูง มีบิดามารดาที่ดี ที่ท่านจะสนับสนุนในการสร้างบารมีของเรา เราก็จะมีพวกพ้องบริวารที่ดี บริวารก็จะอยู่ในโอวาท ซื่อสัตย์สุจริต ให้ความเคารพ อำนวยความสะดวก ในการสร้างบารมีของเรา เราจะมีรูปกายที่ สวยงาม เหมาะสมที่จะสร้างบารมีทำความดี แข็งแรง ไม่ป่วยกระเสาะกระแสะไม่ป่วยด้วยโรค ภัยไข้เจ็บที่ร้ายแรง อายุยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆจะได้เกิด มาในกองสมบัติคือสมบัติจะมาคอยท่าเรา ให้เราได้สร้างบารมี แล้วก็จะมีดวงปัญญากำกับไม่ให้เราดำเนินชีวิต อยู่ที่ความประมาท เพราะว่าเราสมบูรณ์ทั้ง สมบัติ ทั้ง บุญญลักษณะอย่างนั้น ถ้าไม่มีดวงปัญญาหรือคุณสมบัตินี้เนี่ย คอยกำกับเอาไว้ เราก็จะอาจพลาดพลั้งใช้สิ่งที่เรามีทั้งทรัพย์ ทั้งรูปสมบัตินั้น ไปในทางที่ไม่ดีได้ ประมาทในการดำเนินชีวิต ชีวิตก็จะตกต่ำถอยหลังไป จะมีดวงปัญญานี่แหละคอยกำกับเอาไว้สอนตัวเองได้ เป็นกัลยาณมิตรกับตัวของตัวเอง แล้วก็จะอยู่ในวงจรของบัณฑิตนักปราชญ์ เราจะฉลาดในศาสตร์ทั้งปวงทั้งทางโลกทางธรรม นี่ก็จะเป็นผังสำเร็จที่ จะติดไป ในภพเบื้องหน้า เกิดมาก็เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย ได้สร้างบารมีกันตั้งแต่เกิดเหมือนพระเวสสันดรอย่างนั้นแหละ พอเกิดมาก็สร้างมหาทานบารมีกันเลย หรือเหมือนพระอรหันต์ บางท่าน เกิดมาก็สร้างบารมีเลยแม้พูดไม่ได้ แต่ยังเอานิ้วมือเกี่ยวผ้า ถวายพระสารีบุตร ซึ่งเป็นสิ่งที่ น่าอัศจรรย์สำหรับ ทารกที่เกิดใหม่ ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรในทางโลกแต่รู้เรื่องการสร้างบารมี แม้ยังพูดไม่ได้ แต่พอเวสสันดรเกิดมาก็พูดได้ สร้างบารมีเลย ตามกำลังบารมี ของท่านที่สั่งสมมา นั่นก็เป็นตัวอย่างของผู้มีบุญในการก่อน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ให้รู้ทุกคน หยุดใจไว้ที่กลางกาย กลางดวงบุญใสๆเมื่อใจใสเมื่อใดแล้วก็อธิษฐานจิต นึกถึงบุญนี้ ตั้งผังชีวิตของเรา เราอยากจะให้เราเป็นอย่างไรเป็นอะไร ก็แล้วแต่ใจของเราจะปรารถนา เราจะอุทิศบุญกุศล ให้บรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติที่ละโลกไปแล้ว จะอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ให้ทุกท่านมีส่วนแห่งบุญนี้เราก็ทำไป แต่ภูมิไหน ที่ท่านรับบุญไม่ได้ ก็ขออานุภาพมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และคุณยายอาจารย์ของเราเป็นต้น ได้นำบุญนี้เนี่ยไปให้ท่านเหล่านั้น ที่ทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อย ที่ทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ ที่สุขน้อยก็ให้สุขมาก ที่สุขมากแล้วก็มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ เมื่อเราอุทิศส่วนกุศล บุญอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็แผ่เมตตา ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ ตลอดแสนโกฏจักรวาลนันจักรวาล ให้ทั่วถึงกันให้หมดเลย เกิดในกำเนิดทั้งสี่ ในอัณฑชะ ในฟองไข่ ในชลาภุชะในครรภ์มารดา สังเสสชะในเหงือกไคลหรือโอปปาติกะ เกิดขึ้นมาแบบ ไม่มีบิดามารดาเป็นแดนเกิดแต่เกิดขึ้นเองด้วยอานุภาพ แห่งบุญนั้นนะ หรือแม้ผู้ไปอบายแล้วก็แผ่ไป เท่าที่เราจะทำกันได้ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานัญจยังพลัง อรหันตานัญจเตเชนรักขังปันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ